เลย
ลำแล้ว
ที่
งามบ่
น้ำโอ้ย ยายพร้อมอยู่ดอกใคร ดังเลยล่ะเอ้ยดังคือเสียงกะกะจันแม่งวงนี่ล่ะ
ได้
เสียงดีให้คนนิยมชมชอบ คนนิยมชมชอบ
แม่แม่เพิ่นมักคือหยังนี่งามบ่สั่นงามบ่
แม่มึงมัก หันละ
แม่แม่ แม่ เอฟ ซี
โอ้มีเสน่ห์ยิ้มไปน้ำโลด ให้มันดังคือจังอหย่างนี่แหละดังโลด แม่บ่ว่าดอกให้ดังๆเลยล่ะ ให้มีผู้หักผู้หอม ให้เขาได้แขนสมพันธ์หลายๆเงินคำอะไร
สาธุ สาธุจ้า
สา ธุให้เราหลานผู้ขาร่ำรวยเด้อไปไปทางนี้ก็ได้ ให้เขาหักเขาแพง เขาหักเขาหอมมาได้ก็ได้
ให้เลย อย่าให้แล้วล่ะยาย
อย่าเบิ่งนั่นนะ <laughs> ยิ้มมีเสน่ห์แต่ละ
<laughs> นี่ล่ะมื้อคืนนี่ไปแสดงมื้อคืนนี่นี่
ที่ เล่นแล้ววะนี่
มื้อแลงก็สิไปอีก
ที่ เออโลใส่เสียงดีคือจักรจันทร์นี่เลยล่ะเอ้ยสาธุให้มันดังโลด
สาธุ